ไปกันต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะอีกหนึ่งประเด็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ เราเกาะเกาะติดมาโดยตลอดเพราะถือว่าคู่นี้เนี่ยเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่ของวงการซีรีส์วายช่วงนี้ต้องบอกว่าวงการซีรีส์วายเนี่ยแจ้งเกิดนะฮะศิลปินดาราเยอะมากๆและอีกหนึ่งคู่ค่ะคุณผู้ชมคู่นี้เนี่ยมีผลงานด้วยกันมาแล้วนะฮะแต่เป็นผลงานแต่ละเอ่อเรียกว่าแยกกันมาโดยตลอดและครั้งนี้เป็นการโคจรมาเจอกันผลงานซีรีส์เรื่องพิเศษเรื่องที่เรารอคอยมากๆกับ four minutes ค่ะคุณผู้ชมนั่นคือเรื่องราวของน้องเจษพิพัฒน์กับน้องไบเบิ้ลเนี่ยแหละนะฮะเขาเรียกว่าเป็นการเคาน์ดาวน์เตรียมส่งซีรีส์ four minutes และ ทายได้เลยคุณผู้ชมเรื่องนี้เนี่ยจะกระหึ่มโลกแน่นอนเพราะว่าทางฝั่ง global หรือว่าทั่วโลกเนี่ยนะกำลังตื่นตัวกำลังตื่นเต้นกับซีรีส์นี้อย่างมากถามว่าทำไมตื่นเต้นเพราะทุกครั้งที่ค่ายซีรีส์ยักษ์ใหญ่อย่าง beoncloud เนี่ยคุณผู้ชมเขาทำซีรีส์มาก็ได้รับกระแสการตอบรับดีปั้นศิลปินนะฮะดังระดับ global มาแล้วล่าสุดเรามาจับจ้องสองคนนี้กันดีกว่าคุณผู้ชมน้องไบเบิ้ลนะคะแล้วก็น้องเจษนะฮะเจษพิพัฒน์เนี่ยแหละคุณผู้ชมคือน้องเจษเนี่ยเป็นดารานักแสดงของทางช่องวันสามสิบเอ็ดมีผลงานละครรักหลายเรื่องราวเลยและน้องเนี่ยไม่เคยเล่นซีรีส์วายเลยนะครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกกับการประเดิมซีรีส์วายกับค่าย Be On Cloud ด้วยรวมไปถึงน้องไบเบิ้ลเนี่ยเขามีคู่จิ้นของเขาอยู่แล้วแต่ครั้งนี้ก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์สำคัญ กับการที่ฝากฝีไม้ลายมือการแสดงใน four minutes ในครั้งนี้ซึ่ง four minutes ค่ะคุณผู้ชมค่ะกำหนดปล่อยมาแล้วเขาปล่อยมาตั้งแต่เมื่อเมื่อต้นปีแล้วนะคุณผู้ชมแล้วก็ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้เลยว่า เขาเนี่ยเล่นกับตัวเลขตัวเลข four four ก็คือสี่ สี่ minute หรือว่าสี่นาทีเนี่ยแหละคุณผู้ชมค่ะซึ่งเขามีการปล่อย ซิงเกิลเอ่อปล่อย teaser นะฮะเขาเรียก teaser เนาะปล่อย teaser มาก่อนเป็นหมายเลขสี่ค่ะเออแล้วก็เล่นเลขสี่นะด้วยฤกษ์งามยามดีวันที่สี่มิถุนาสี่เดือนหกเวลา สิบหกนาฬิกาสี่นาทีก็เป็นการปล่อยโปสเตอร์ four minutes ออกมาและเดี๋ยววันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนะฮะก็จะได้ชมกันจะได้ on air กันทั่วโลกได้ชมพร้อมๆกันอย่างแน่นอนแต่ Be On Cloud ค่ะคุณผู้ชมค่ะเขาเป็นการต่อกระแสเป็นการกระเพื่อมกระแสเข้าไปอีกนะเขาจะมีงานสุดยิ่งใหญ่ First Minute นะฮะนาทีแรกเลย fan meeting ค่ะในวันที่เก้ากรกฎาคม สอง พันยี่สิบสี่ นะฮะ ก่อนละคร on air อีก ก็เรียกว่ากระแสนี้เนี่ยแรงอย่างแน่นอนค่ะคุณผู้ชมค่ะมาทำความรู้จักตัวนักแสดงกันก่อนนะฮะ อย่างน้องเจษกับน้องไบเบิ้ลเนี่ยแหละค่ะ ใน four minutes เขารับบทเป็นใครกันบ้าง อย่างน้องเจษพิพัฒน์ค่ะคุณผู้ชมค่ะรับบทเป็นคุณหมอนะฮะ คุณหมอไทม์น่ารักมาก บอกได้แค่นี้จริงๆ เพราะว่า teaser เนี่ยน่ารักอบอุ่นมากๆ รวมไปถึงค่ะน้องไบเบิ้ลค่ะคุณผู้ชมค่ะก็รับบทเป็นเกรซนั่นเอง ซึ่งคู่นี้เนี่ยเขาจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นนะฮะสี่นาทีหรือ four minutes เนี่ยมันอาจจะทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนไปทำให้ชีวิตของคนสองคนเนี่ยนะฮะมีความจดจำไปตลอดกาลเปลี่ยนแปลงเรื่องราวที่เกิดขึ้น และเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้จะเป็นความทรงจำได้อย่างไร อันเนี้ยเดี๋ยวรอเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะการนำเสนอเนี่ยของ Be On Cloud เนี่ยเขาไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนนะฮะการดำเนินเรื่องรวมไปถึงทำให้เราลุ้นทำให้เราตื่นเต้น และมีการหักมุมในทุกๆ อี พี ด้วยค่ะคุณผู้ชมค่ะแฟนๆเนี่ยบอกว่าพี่เล็กซี่ หนูอยากดูวันนี้เลย หนูรอเขานิดนึงนะฮะเพราะว่าเขามีฤกษ์งามยามดีค่ะ วันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมนี้อีกแค่หนึ่งเดือนกว่าๆเองก็ได้ชมแล้วนะฮะ four minutes ค่ะ หลังจากที่อย่างที่บอกค่ะเขาปล่อย teaser ออกมาเนี่ยนะ หรือว่าซีรีส์ตัวอย่างออกมาเนี่ย เพียงแค่ไม่กี่นาทีค่ะคุณผู้ชมค่ะ ก็ติด เท็น เอ็กซ์ ในทันทีกับ four minutes สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ ติด เท็น เอ็กซ์ นั่นหมายความว่าอะไร ทั่วโลกได้เห็นแล้วว่า four minutes สองพันยี่สิบสี่ from Thailand มันเกิดขึ้นแล้วอีกไม่กี่วันก็จะได้ชมแล้ว เอาเป็นว่านะฮะ ฝากด้วยกับคู่จิ้นคู่ใหม่ของวงการซีรีส์วายนะฮะไบเบิ้ลเจดเจดไบเบิ้ลนะฮะ หรือว่าหมอไทม์กับคุณเกรซนั่นเองรอดูว่าจะถูกใจหรือว่าโดนใจคุณผู้ชมแค่ไหนอ่ะฝากติดตามด้วยละกันคุณผู้ชมค่ะ